มีทั้งสั้นกลางยาวเอาตัวที่สั้นที่สุดก่อนโอสถสภา ตัวนี้นักวิเคราะห์เราให้ราคาเป้าหมาย สามสิบ บาท อาจจะดูไม่เยอะ คือเราเล่นตามธีมเราคิดว่าโอสถสภาเนี่ยทำได้ดีกว่าคาราบาว Market Share ของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ อะไรต่างๆในประเทศเนี่ยยังรักษาได้ นักวิเคราะห์เรามีการไปประชุมนักวิเคราะห์อะไรต่างๆมาเนี่ยได้ข้อมูลมาว่า Gross Profit ว่าอัตรากำไรขั้นต้นของราคาเครื่องดื่มอะไรต่างๆ ตรงเนี้ยอาจจะดีกว่าที่เราคาดเล็กน้อย แต่ว่าโดยภาพใหญ่เนี่ยการแข่งขันโอสถสภายังเป็น สิบสอง บาท คาราบาวเป็น สิบ บาท ตรงเนี้ยมันก็ยังเป็นเรื่องของภาพที่ยังคลุมเครืออยู่ยังไม่ค่อยชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยโอสถสภาจะเล่น trading สั้นๆ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ถ้าลงมาก็ซื้อ เห็นเลข สาม ฉันขายก่อน แต่ถ้าใครอยากจะถือยาว อันนี้ไม่ว่ากัน แต่ว่าต้องรอเหมาะสำหรับการเทรด เพราะว่าตอนนี้เริ่มจะมีการ preview งบของกลุ่มนี้ ซึ่งผมเชื่อว่าโอสถสภาจะแข็งแกร่งที่สุด และ information ที่เราได้จากบริษัทเนี่ยก็คือ margin อะไรต่างๆเนี่ยดูดีขึ้นนะครับจากทั้งเรื่องของ volume ที่ดีขึ้นใน energy sale ก็คือ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ product mix ที่มีการขายพวกเครื่องดื่มชูกำลังมากขึ้น แล้วก็ซีวิตอันนี้ขายน้อยลง ซึ่งซีวิตเนี่ย margin ต่ำกว่า แล้วก็เรื่องของต้นทุนน้ำตาล ต้นทุนอะไรต่างๆโอสถสภาจะน้อยกว่าคาราบาวเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เป็น trading ระยะสั้น แต่ถ้าตัวเนี้ยในพื้นฐานเนี่ยเนื่องจากเขาเป็นหุ้นใหญ่สามารถถือยาวได้ถ้าคุณมั่นใจกับตลาดนะครับเป็นตัวแรกโอสถสภาราคาเป้าหมาย สามสิบ บาท กลยุทธ์คือลงมาซื้อขึ้นไปเห็นเลขสามก็ขาย ตัวที่ สอง คือ เค ที บี งบแบงค์ที่ออกมาทั้งหมดเนี่ยตัวนี้ดีที่สุดถือว่าแข็งแกร่งที่สุดกำไรแตะหมื่นล้านเรียบร้อย รายได้ดอกเบี้ย และรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ย เติบโต asset quality คุมได้ แต่ที่ดีที่สุดคือไม่มีผลกระทบจากเรื่องของการตั้งสำรอง Stark เหมือน K-Bank และ เอส ซี บี อาร์ โอ อี ของเขาเนี่ยแตะ สิบเปอร์เซ็นต์เรียบร้อย แต่ว่า valuation หรือว่า price to book เนี่ยยังอยู่ที่ประมาณ จุดหก จุดเจ็ด เท่า โดยปกติแบงค์เนี่ยถ้า อาร์ โอ อี สิบ มันก็ควรจะเทรดประมาณ หนึ่ง เท่า book อาร์ โอ อี เก้า ก็ ศูนย์จุดเก้า อันนี้มันยัง mismatch กันพอสมควร เพราะว่าอัตราการการ generate เรื่องของผลตอบแทนต่อผู้ถือหุ้นเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว แต่ราคาหุ้นยังเทรดแค่ ศูนย์จุดหก เท่า book เนี่ยเราคิดว่ายังถูกไป แล้วก็สัดส่วนรายได้หรือว่าสัดส่วนสินเชื่ออะไรต่างๆเนี่ยเขา move จากภาครัฐมาเป็นเรื่องของธุรกิจอะไรต่างๆ เริ่มเห็น transition ตรงนี้มากขึ้น เรื่องของเป๋าตังอะไรต่างๆ ตรงนี้อาจจะยังน้อยอยู่ แต่ผมเชื่อว่าตรงนี้มี catalyst แน่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นแบงค์เราจะชอบแบงค์ใหญ่ที่ potential เนี่ยมีมีโอกาสเติบโตในระยะยาวที่ดูแล้วไม่มีมี growth มากกว่าอีก สาม ตัวที่เป็น K-Bank เอส ซี บี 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 แอล นะฮะเราเลือกกรุงไทย ถ้าให้เลือก top pick ของกลยุทธ์ CGS นะเราจะเลือก สอง ตัวคือ เค ที บี กับ ที ที บี ตัวหนึ่งเปลี่ยน portion ของสินเชื่อเป็นจากภาครัฐเป็นธุรกิจ อาร์ โอ อี กำลังดีนะครับก็คือ เค ที บี อีกตัวหนึ่ง ที ที บี เนี่ยก็ควบรวมเสร็จกวาดบ้านอะไรกันเสร็จก็พร้อมโตเหมือนกัน เพราะนั้นเนี่ยสองแบงค์ที่ผมจะชอบจะคือ เค ที บี กับ ที ที บี แต่วันนี้ขอเลือก เค ที บี เพราะว่าต้องยอมรับว่างบไตรมาสหนึ่งเขาดีที่สุด และเดี๋ยวการประชุม Analyst Meeting ผมคิดว่าโทนน่าจะเป็นบวกอันนี้ก็รอย่อซื้อเป็น trading เหมือนเดิมฮะทุกอย่างเหมือนเดิมก็คือว่าที่เราพูดกันไปตอนแรกแบงก์ก็คือว่าเราเลือกตัวที่ดีที่สุดลงมาซื้อขึ้นไปขายเล่นเป็นรอบเป็นรอบ แต่อาจจะไม่ได้สั้นขนาดโอสถสภาเมื่อสักครู่ครับตัวที่ สาม เป็นตัวที่ลงแรงเมื่อวาน เพราะมีมีประเด็นก็คือเรื่องของงบไตรมาสหนึ่งที่เราแล้วก็ทุกคนตลาด preview ว่างบไตรมาสหนึ่งจะอ่อนแอนะฮะเหตุผลก็คือ อัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยจะน้อยกว่าที่คาด เพราะว่ายอดขายที่เป็นคอนโดเนี่ยอาจจะเข้ามาน้อย แล้วก็เรื่องของแนวราบหรือว่า low rise เนี่ยในภูเก็ตยอดขายตรงเนี้ยยังยังอ่อนแออยู่นะครับยังไม่ได้เข้ามาเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะกดดันเรื่องของ gross profit หนึ่ง Q งบน่าจะไม่ดี ตลาดตอนนี้กำลัง absorb ข่าวนี้อยู่ศุภาลัยเมื่อวานเลยโดนขายแรง เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเทรดเป็นระยะกลางถึงยาวนิดนึง
ค่ะ
อาจจะ save เข้าไปใน watch list ก่อนสำหรับนักลงทุน เพราะว่าตอนนี้ราคาหุ้นยังรับรู้ข่าวนี้ไม่จบ เพราะฉะนั้นรอเพราะเราเชื่อว่าไตรมาสสองจะต้องดีขึ้น จะมียอดขายของการ transfer ศุภาลัยลอฟสาทรราชพฤกษ์เข้ามานะครับในไตรมาสสองแล้วรู้สึกว่า gross profit จะเริ่มค่อยๆดีขึ้นไตรมาสหนึ่งจะเป็นจุด bottom นะครับศุภาลัยเมื่อวานลงก็ประมาณหนึ่งบาทบาทหนึ่งบวกลบอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่ารอหน่อยได้เป็น watch list ของท่าน ตัวนี้จะต่างกับ สอง ตัวแรก สอง ตัวแรกที่ผมบอกเป็นการเทรด เค ที บี โอสถสภา ตัวนี้รอจังหวะรอสักอีกอีกสักหน่อยเห็นนิ่งๆเนี่ยอาจจะเป็นไม้แรกได้แล้วถือระยะกลางถึงยาวสำหรับศุภาลัย ตัวที่ สี่ จะเป็นภาพยาวที่สุด อาจจะเรียกได้ว่าเป็นเทวดาตกสวรรค์นิดนึงนิดนึงคือเขาอ่ะดีบริษัทเขาดี แต่ว่าเจอเป็นหุ้น reopening ที่ผมคิดว่าเจอข่าวเนี่ยราคาลงมามีวันหนึ่งเจอเรื่องของมาริทิอุสอ่าโรคระบาดอะไรก็ไม่รู้ฮะในแอฟริกา ซึ่งเท่าที่ผมไปศึกษาหาข้อมูลมานะ ตรงนั้นเนี่ยมันมัน death rate หรือว่าอัตราการตายมันเสียชีวิตมันสูง มันเลยต้องมีการรัดกุม เพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นตัวนี้มี exposure เยอะที่สุดเลยโดนขายลงมา ผมเชื่อว่าตัวนี้ถ้าใครไม่มี reopening เนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวที่เหลืออยู่ไม่กี่ตัวฮะเพราะว่าหุ้นโรงแรมหุ้นสนามบินฟื้นก่อนฟื้นไปแล้ว ราคาอยู่ข้างบน หุ้นโรงแรมในต่างประเทศจะฟื้นช้ากว่า ฝั่งยุโรปก็จะมีคนเขาเรียกคลาบเคลืองใจว่าเฮ้ย recession มันจะดีเหรอเฮ้ยยุโรปจะดีเหรอ หรือเรื่องของอันเศรษฐกิจถดถอยอะไรว่ากันไป เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาหุ้นโรงแรมในประเทศเนี่ย valuation มันจะมันจะได้สูงกว่า แต่ตัวเนี้ยโดนขายลงมาจากข่าวเนี่ยผมคิดว่าเป็นโอกาสที่สามารถเข้าไปทยอยซื้อได้นะครับและเป็น reopening ที่เราคิดว่า laggard ที่สุดโดนข่าวร้ายตรงนี้ลงมา ซึ่งเราเชื่อว่าเดี๋ยวสถานการณ์อะไรผ่านไปเนี่ยทุกอย่างจะกลับมาดีขึ้น ราคาเป้าหมายที่เราให้คือหกบาทแปดสิบ ราคาในกระดานผมเชื่อว่าอยู่ สาม บาทบวกลบไปปลายเพราะโดนข่าวเรื่อง Mauritius ทำให้โดนขายลงมา ตัวนี้คือหุ้นเปิดเมืองเปิดประเทศตัวสุดท้ายที่ valuation mismatch หรือว่ายังถูกอยู่เป็นการซื้อ ดี ซี เอ สะสม เป็นการลงทุนใช้คำว่าลงทุนเลยแล้วกัน เอส เอช อาร์ เนี่ย